ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับ โจโย่งได้อครับ โอ้มื้อนี้คือเป็นสีลมเย็นๆเนาะพี่น้อง รักษาสุขภาพกันได้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สิมาทำอาหารสดน้ำร้อนๆเด้อครับ เข้ากับอากาศเย็นๆสิได้คลายหนาวครับผม มื้อนี้สิพาทำต้มปลาข่อใส่ผักกะแยง วัตถุดิบเฮาก็มีปลาข่อได้ครับผม ตัวใหญ่เติบครับตัวนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็พริกครับ ผักกะแยงครับ กับบักขามครับมื้อนี้ใส่บักขามหน่วยครับ ใส่ส้มๆครับ เครื่องปรุงเฮาก็มีชูรสครับ รสดี เกลือ น้ำปลาครับ ที่เด็ดครับพี่น้อง กระเทียมครับผมเอากระเทียมลงใส่น้ำครับผมไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ได้ครับ อ้าวทีนี้ก็ไปเริ่มทำกันได้เลยครับผม
Wow.
อ้าวเริ่มจะต้มน้ำนะครับพอน้ำกำลังเดือดเราก็เริ่มใส่ไปเลยครับพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะขามครับผมใส่ลงไปหมดเลยครับผม แล้วก็ต้มต่อให้เดือดนะครับ ใส่กระเทียมครับ ใส่เกลือรสดีชูรสครับ โอ้เริ่มหอมสมุนไพรแล้วพี่น้องหอมห่วยห่วยสมุนไพร <laughs> ต้มต่อไปให้เดือดครับใส่น้ำปลาครับ โอ้น้ำเริ่มเดือดเราก็ใส่ปลาลงไปเลยครับผม ตอนมันร้อนๆนี่ละเดือดๆนี่ละครับ โอ้พุงปลาก็มีบาดนี่ หัวก็มีด้วยครับผู้ใดมักกินหัวบาดนี้ หัวปลาครับ อ่าก็ต้มต่อไปจนปลาสุกนะครับ ก็ลองชิมเบิ่งเด้อครับ รสชาติก็เอาที่เธอสบายใจครับผม มักรสใดก็เอาโลดครับ ตามชอบครับ เอาแซ่บแล้วก็ใส่ผักกะแยงครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ โอ้หอมผักกะแยงห่วยห่วยบาดนี้พี่น้อง หอมผักกะแยง ผู้ใดเนาะต้มปลาค้อ อ้าวก็เป็นอันว่าเรียบร้อยได้อครับ พี่น้อง หอมผักกะแยงห่วยห่วยบาดนี้ อ้าวก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยมาแล้วครับ มาเด้อผู้ใดสิมาสดฮ้อนๆนำกันบาดที่นี่ ทั้งฮ้อนทั้งหอมละบาดที่ผักกะแยง ก็อย่าลืมเด้อครับ เด้อกดติดตามกดแชร์ให้แหน่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับ เด้อ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเด้อครับ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับสิได้หยังมาเฮ็ดสู่กิน สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ